สำหรับพิธีกรรมภายในงานเริ่มในเวลา 21:30 น.ตามเวลาท้องถิ่น พระครูภาวนาสุทธิวิเทศเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายจอร์เจีย ท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนบูชาพระรัตนตรัยและสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร พร้อมกับสาธุชนทางบ้านแบบออนไลน์นะคะ ทางระบบ Zoom นอกจากนี้ยังได้รับชม MV สหวาระเดือนเกิด เดือนตุลาคม และชม MV ทบทวนบุญเดือนกันยายนด้วย พร้อมรับฟังธรรมะโอวาทนะคะ จากท่านประธานสงฆ์ก่อนที่จะประกอบพิธีจุดประทีปเอกเป็นพุทธบูชา โดยมีกัลยาณมิตรณที กัลยาณมิตรอรุณวรรณ กัลยาณมิตรแดนธีระ ตั้งพิสุทธิพงษาเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นเป็นพิธีอธิษฐานจิต บูชาข้าวพระและพิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันในพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับวัดพระธรรมกายนะคะ ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดทางสถานี GBN ค่ะ อนุโมทนาบุญนะคะกับทุกท่านนะคะที่ได้มาร่วมสั่งสมบุญในวันบูชาข้าวพระอาทิตย์ต้นเดือนด้วยค่ะ เรียกว่าเป็นการสั่งสมบุญแบบ real time นะคะ เวลาเดียวกันทั่วโลกเลยนะคะ กับที่วัดพระธรรมกายประเทศไทยค่ะ